คุณคิดว่าคนที่เขาเกลียดเราไม่ชอบเราบั่นทอนเราหรือว่าคอยทำให้เราหงุดหงิดใจ หรืออะไรก็ตามครับที่ทำให้คุณไม่สบายใจในตอนนี้ พวกเขาเคยรักคุณมาก่อนไหมคำตอบก็คือใช่ครับ พวกเขาเคยรักคุณมากมาก่อนครับ และเวลาที่เราเนี่ยต้องการเป็นที่รัก เรามักจะอยากเป็นคนสำคัญครับ และเป็นที่รักเป็นที่ยอมรับเป็นที่จับตามอง แต่แน่นอนครับว่าหากคุณเนี่ยโฟกัสไปที่เป้าหมายชีวิตของคุณเป็นส่วนมาก และคุณเนี่ยไม่ได้สนใจพวกเขาตามที่พวกเขาต้องการ มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่สำคัญนะครับ เพียงแต่ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อมีความถอยห่างจากระยะหนึ่งเนี่ยมันคิดไปเองครับ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันทำหน้าที่ save นะครับ คอยปกป้องเราให้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ มันทำให้เราคิดมากคิดกังวลว่าคนเนี้ยจะไม่รักเราแล้วหรือเปล่า และเมื่อเราเนี่ยมีความกลัวเกิดขึ้นครับ <coughs> มันจะเริ่มมีการต่อต้าน มีการขัดแย้ง มีสงคราม ความเงียบ และสงครามทางจิตวิทยาเกิดขึ้นครับกับตัวคุณ บางคนประชดประชัน บางคนถอยห่างจากชีวิตคุณ แต่นั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่า คุณต้องมีอารมณ์ และการกระทำที่สงบครับ มีการตอบสนองที่สงบ หากคุณอยากจะรับมือกับคนเหล่านี้ที่เคยรักคุณมาก แล้ววันหนึ่งพวกเขาไม่พอใจคุณ อยู่ในความสงบที่สุดครับ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็พอ อย่ามัวแต่นั่งเสียเวลาว่าเขาเนี่ยจะถูกหรือฉันเนี่ยจะผิดหรือใครถูกใครผิดครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้มากๆ อย่าเสียเวลาในการนั่งหาว่าใครถูกผิด หรือฉันทำอะไรให้เขาไม่พอใจ หรือต่างคนต่างเฮ้ยทำให้ไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ย ต้องมันมัวนั่งคิดกังวลในแต่ละวัน แล้วเวลาที่คุณครุ่นคิดแบบนี้นะครับ นานเข้านานเข้า มันสะสมกลายเป็นรูปแบบของความล้มเหลวครับ คุณกำลังอยู่ในรูปแบบของความล้มเหลวครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลานั่งคิด ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นไม่สำคัญนะครับ เพียงแต่ว่าคุณจัดลำดับได้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตคุณในตอนนี้1ถึง2 1ถึง2 3เรื่องเนี่ยมันคืออะไรที่สำคัญ ข้อ1อาจจะเป็นครอบครัวคุณ ข้อ2อาจจะเป็นการเงิน ข้อ3อาจจะเป็นการทำงานของคุณ อะไรที่มันสำคัญกับคุณตอนนี้ คุณควรจะจัดลำดับความสำคัญนะครับว่าอะไรเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3หากคุณให้ความทุกข์เป็นอันดับหนึ่งและนำหน้ามัวแต่คิดหมกมุ่นกังวลว่าเขาจะคิดยังไงกับเรา เขาไม่พอใจเราอยู่หรือเปล่าเนี่ยเราไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจเนี่ยมัวแต่นั่งหาคำตอบแทนที่จะเอาเวลาในวันนั้น1ชั่วโมงนั้นหรือ 3-4 วันนั้น หรือเดือนนั้นเนี่ยไปหาคำตอบว่าจะทำยังไงให้ตัวเองมียอดขายมากขึ้นทำยังไงให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้นสำเร็จมากขึ้นมีความรักที่ดีขึ้น อะไรก็ตามที่มันดีขึ้นนะครับแทนที่จะเอาจิตใจไปโฟกัสเรื่องดีๆกลับไปโฟกัสเรื่องที่หมกมุ่นและบั่นทอนครับ จัดลำดับให้เป็นนะครับว่าอะไรสำคัญและไม่สำคัญ หากคุณอยากเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ 16-17 กันยายน เรามีสัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย Unlimited Power นะครับ ซึ่งเป็นสัมมนาด้าน NLP ครับ ซึ่งอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาฝึกจัดลำดับความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดูเล็กมากๆ แต่มันก็คอยก่อกวนคุณบางคนนะครับยึดติดกับความกังวลนี้ไปตลอดชีวิตเลยทำให้คุณไม่เป็นอันทำอะไรครับ มาเคลียร์พลังงานเหล่านี้ครับ และเติมโปรแกรมจิตที่ใช่เข้าไป เกี่ยวกับความสำเร็จและร่ำรวยนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ